สวัสดีทุกท่านนะครับผมนะอยู่กับท๊อฟฟี่ หมีกระพือนะครับผมนะ วันนี้นะครับผมก็ได้ไปเจอร้านขนมครกร้านหนึ่งนะ เพิ่งเปิดใหม่ด้วยนะครับผม ได้ข่าวว่าเปิดเมื่อวานนะเป็นร้านของเพื่อนผมเองเป็นนางเอก เอ็ม วี เพลงผมด้วยนะครับผมเพลงน่ารักจักเจอนะครับคือพี่ปูนั่นเองนะครับผม นะแล้วผมก็วันนี้ผมก็ได้ไปซื้อขนมครกมานะครับ ชื่อร้านว่าขนมครก ร้อยล้านนะครับผม อ่านี่ผมซื้อมาถาดหนึ่งนะครับ ก็ได้เยอะพอสมควรเดี๋ยวมาดูข้างในกันว่าเป็นยังไงนะครับผมจะมีไส้อะไรบ้างนะ อือโห ดูนะทะลักไส้ทะลักนะครับผมนะก็เท่าที่เห็นนะครับก็จะมีฝอยทองนะครับ มีฝอยทองมีข้าวโพดนะครับอันนี้มะพร้าวนะครับผม แล้วก็มันม่วงนะครับนี่มันม่วงนะ ให้ดูใกล้ๆนะดูใกล้ๆนิดหนึ่ง กล้องนี่ก็ อ่ะ โฟกัสหน้าเกินไปด้วย โอเค เดี๋ยวซื้อใหม่มีตังก่อนเดี๋ยวซื้อใหม่ ครับก็จะมีฝอยทองมะพร้าวข้าวโพดมันม่วง อ่าฟักทองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้า original นะครับผมเป็นขนมครกแบบ original นะครับแล้วก็มีเผือกด้วยนะครับ ชิมทีละไส้ ฝอยทองก่อนเลย ผมชอบฝอยทองมากอ๋อเขาตัดมาให้ฮะ ก็ได้กินง่ายๆแต่ตัดแต่ขอบขอบ โอ้ นี่ นะ อืม ความกรอบความกรอบ เฮ้ย เฮ้ย ทีเด็ด อร่อย อร่อยครับ แป้งอร่อยแบบแป้งกำลังอร่อยไม่หวานมากนะครับ อืมใส่มะพร้าว ใส่มะพร้าวใส่มะพร้าว นะฮะ เอาน่าจะ น้ำน้ำหอมอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน อือความมันของกะทิ ฟินมาก ต่อไป เมื่อกี้เป็นฝอยทองกับมะพร้าวนะครับ ต่อไปก็จะเป็นข้าวโพดนะครับ อือหือ ทะลักทะลักทะเล ข้าวโพดนี่จ้ะ อืม อร่อยมาก อยากให้ได้แบบสัมผัสถึงความกรอบของมันนะครับ ยิ่งอันนี้แบบทำเสร็จมาใหม่ๆด้วย กรอบมาก นะไปแล้วไส้เผือกมันม่วงอยู่ข้างในฟักทองอยู่ข้างใน original ก่อน แบบใส่ต้นหอมนะครับ โอ้อยากได้ช้อนมากเลย เลือกช้อนได้หน่อยนี่นะฮะ เป็น original ขนมครก นี่นะครับ อันนี้ก็ เป็นไซส์ใหญ่นะครับ เราก็จะต้องมานั่งแกะเองแบบนี้นะแต่ถ้าเป็นกล่องเล็กนะครับเขาก็จะตัดเป็นชิ้นๆมาให้เลยนะกินง่ายฮะ ความกรอบ ก็คือ original ก็คือขนมครกนั่นแหละ จริงๆก็คือรสชาติมันเหมือนกันนะมันจะต่างกันโดยว่าเป็นไส้อะไรนะครับ ต่อไปผมจะมากินนี้ เผือกนะครับไส้เผือก เอามันม่วงก่อนมันม่วงก่อน โอ้โหมันม่วง อ่ะท่านผู้ชม มันม่วง <laughs> ไม่โฟกัสด้วย โฟกัสหน้าคนด้วย อ่า นี่นะจ๊ะ ความฟิน ไม่รู้บอกไง อร่อยทุกไส้ครับ อร่อยทุกไส้ มามาแล้วเหลืออีกไส้หนึ่งเผือก ลำบากยากเข็นเช้าเย็นขอให้เห็นหน้า ไส้เผือกนะครับไส้เผือก เนี่ย กินกิน อร่อยมาก สำหรับใครที่ชอบกินขนมครกนะครับ แนะนำเลยท่านจะไม่ผิดหวังนะครับ อันนี้ผมซื้อเป็นถาดใหญ่นะครับเก้าสิบเก้าบาท จะเป็นแบบไส้ทะลักนะครับ เนี่ยเป็นไส้ทะลัก <laughs> ก็จะกินยากนิดนึง นี่ฟักทองฟักทอง เนี่ยฮะ ไส้ฟักทองนะจ๊ะ อืม อร่อยครับ ไม่รู้จะบอกไง คือแป้งมันอร่อยมาก สำหรับใครที่สนใจนะครับผมนะฮะ สามารถไปซื้อได้ที่ ร้านขนมครกร้อยล้านนะครับผม อยู่อ่า แถวชุมชนบุรีลำดวนเหนือนะครับ บุรีลำดวนเหนือหรือ หรือที่เราเรียกกันว่าป่ากล้วยนะป่ากล้วยตรงแถวโคกกลางนะครับที่ หลายๆท่านจะโดนจับเป่าแอลกอฮอล์บ่อยๆตอนนั้นนะครับ นะก็จะอยู่ตรงข้ามกับร้านเสริมสวยนะครับผม ก็ นะตรงข้ามเล็กๆอพาร์ตเมนต์นะครับผม ตรงข้ามแถวเล็กๆอพาร์ตเมนต์นะครับเยื้องๆกันนะครับก็ไปหาดูนะครับผมท่านใดที่เป็นสายขนมครกนะฮะ ไม่อยากให้พลาดนะครับ เพราะว่า มันอร่อยมากนะครับผม นะก็ไปหาทานกันดูนะครับผม นะเดี๋ยวผมขออนุญาตกินขนมครกต่อแล้วกันนะครับผมนะฮะขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อืม